อ่าสวัสดีครับวันนี้เราอยู่เซิร์ฟ RC-Crown นะฮะ ถ้าใครอยากเล่นตามผมในเซิร์ฟนี้สามารถกดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ โอเค วันนี้ผมจะมาเล่นรถคันนี้ Phoenix ผมน่าจะยังไม่เคยเล่นรถคันนี้นะ มาลองแต่งที่กันเลยดีกว่า Phoenix ไปเลย ยังไม่เคยมีใช่ไหมยังไม่เคย Let's go รถคันนี้นะ มันจะมีชุดแต่ง มันมีแค่สองเซตเนี่ย Ball Break กับ Helio ถ้าผมอ่านไม่ผิดนะ ไปดูชุดนี้สิ อันนี้คือเซต top หรือเปล่า ใช่ อันนี้คือเซต top Helio คือเซต top อืมทำไมตรงนี้มันกว้างจังวะ skirt เนี่ยฝั่ง skirt แต่ก็เท่ดีนะ แล้วก็อันนี้ อันนี้คือแต่งสองอ่ะ แต่ทำไม option มันเท่ากับอันแรกเลยวะ เท่ากันเป๊ะเลย ก็คือใส่อันไหนก็ได้ อันนี้ก็จะมีสีน้ำเงินออกมา ผมรู้สึกว่าเซตเนี่ยเท่กว่าเซตเมื่อกี้ แต่ไฟนงไฟหน้านี่ผมก็ไม่รู้นะเดี๋ยวต้องมาลองดูอีกที แปลว่าเซตนี้เป็นเซตหลักแล้วกัน ปลดกันก่อน จังหวะแรก ใส่ อี เอ็กซ์ พี เข้าไป เมื่อกี้ผมเจอรีวิวหลายคันอยู่ แต่ไม่มีชุดแต่งนะผมก็เลยทำไม่ได้ เลยต้องมาทำ Exotic แทน มีชุดแต่งแน่นอน Let's go ใส่เครื่อง รถเราวิ่งสามร้อยแปดสิบแน่นอน ใส่ท่อไปเลย โอเค ซื้ออันนี้กันนะ ผมว่าอันนี้ผมชอบทุกอย่างละ ยกเว้นไฟหน้าไฟท้าย คันนี้จะเป็นรถที่คนขับบ่อยนะ ยอดฮิต ยอดฮิต แจกฟรีด้วยดิเซิร์ฟนี้ เริ่มต้น ผมเพิ่งได้ลองมาลองเล่น ถ้าเป็นสีน้ำเงินไงผมก็คิดไม่ออกแล้วว่าเราจะเอารถเราเป็นสีอะไรดีถึงจะเท่ ผมก็คิดว่าสีดำสีขาวสี basic ของผม ถ้าจะใส่ฝากระโปรงนี้ก็ต้องใส่สปอยนะอ๋อไม่เกี่ยวนี่หว่าอะไรก็ได้ เปลี่ยนแค่ข้างหน้านิดหน่อย อันไหนเท่กัน อันนี้จะเป็นสีดำ เฮ้ย จริงๆเซตนี้ก็ดูเท่ดีนะ เหมาะกับการทำรถสีดำ อืม ไปไปมาชอบเซตนี้มากกว่า มันต่างกันอะไฟหน้าก็เท่กว่า เดี๋ยวลองลองลองถอดพวกนี้เอาดิ พี่ก็ไฟหน้ากับกระจัง แปลกๆ เดี๋ยวชอบไฟหน้าไฟท้ายพวกนี้มากเลย ท่อชอบอันไหนมากกว่ากัน ระหว่างท่อเดียวกับสี่ท่อ ท่อเดียวดีกว่า วิ่งผมก็ชอบ โอเค เอาแบบนี้กัน ซื้อแค่สามอย่าง หน้าท้ายหลัง ฝากระโปรงสวยไหม ยังไม่ได้ลองเปลี่ยนสีรถมาเลย ใส่เป็นล้อเดียวกัน <coughs> ดำเป็นไง ใส่ดีแบบ ดำก็ สวยดี แต่ผมว่าขาวสวยสุดกว่าคันนี้ มันแบบว่ามันส่งให้สีน้ำเงินมาดูเท่มากเลย แดงก็ไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ เพราะคันนี้สีขาวสวยสุด ส่วนตัวนะ โอเค ถ้าเราสีขาวแล้วก็ใส่โคโดโมได้ แล้วเราก็เลือก ชุดแต่งเพิ่ม อันเมื่อกี้ที่เราอยากจะดู เชี่ยเอ๋ยมันดูเท่ดีว่ะ หน้ามันดูโกรธดิอย่างนี้ก็เท่ ไอ้เข้าธีมน้ำเงินไปไหม แบบนี้ก็ได้ แบบนี้แหละตัดสินใจละ โอเค ได้มาแล้วเรียบร้อย โอ้ไฟท้ายอย่างเท่อะ แล้วไฟหน้าเท่มาก มันเข้ากันมากเลยวะ แค่เอาแบบว่าอีกเซตนึงมาใส่สามชิ้นอะ เฮ้ย รถคันนี้น่าเล่นเลยวะ จริงๆผมอยากเปลี่ยนกาเบียนไปคันนี้เลยเนี่ย ใน ไอ ดี ใส่ฟรีเนี่ย เดี๋ยวให้ตัดสินใจอีกที เดี๋ยวรู้สึกเท่ รู้สึกชอบ ใส่อันนี้ไป ลองดูเลดริมดิ โอ้ย โดนชน ลองดูเลดริมดิ เลดริมไม่ค่อยเข้านะ ธรรมดาเท่กว่า ถ้าใส่ลายเนี่ย เฮ้ย ดูเท่ดีนะ อืม อย่างนี้แหละ ไม่ค่อยอยากใส่ลายเท่าไหร่ ไปตีบทสปีดกันเถอะ หวังว่าจะติดโดยง่าย เงินเรามีไม่เยอะด้วย แม็กร้อยหกสิบ จริงๆแล้วอะไรก็ได้นะ โอ้ อันนี้ดีเลย ใน เอส พี เลย โอ้คันข้างหลังเราบวกสิบสี่เลยวะ เอาเรื่องอันเนี้ย หมดไปกี่หมื่นล้านนะ มาครับ เราไม่มีไอ <coughs> เพิ่มเปอร์เซ็นต์นะ รอบวกสิบก่อนเดี๋ยวไปเอามาเพิ่ม เรามีเงินอยู่ร้อยสี่สิบล้านถือว่าน้อยมาก ชุดแต่งคันนี้ถือว่ามีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ เอ้ยเน็ตไม่ค่อยดีแล้ว ไม่ลื่น ที่บอกมีติดขัด นิดหน่อย ยากจัง อาจจะยากเพราะมันเป็น exotic กว่าผมไม่รู้นะ ให้มันมาบวกสิบก่อน เฮ้ยแปลกๆ บวกห้าบวกหกวนเวียน อือหือ เหลือบวกสอง เงินจะพอไหมเนี่ย ยังไม่เห็นสิบสักครั้งเลยวะ เก้ายังไม่เห็นเลยด้วย อุ้ยเก้ามาแล้ว บอกว่าเก้าไปสิบอาจจะต้องใช้เปอร์เซ็นต์เพิ่ม แล้วเสียไปหลายบาทละ เฮ้ยสิบแล้ว โอเค ไปบิงใบเพิ่มเปอร์เซ็นต์ สิบใบ เหลือเยอะไหมเหลือเยอะ ยิงมันยี่สิบเลย จะได้ใช้ช่ำๆ <coughs> พอด้วย ยี่สิบอัน ฉ่ำว้าว สิบเอ็ดอย่างรวดเร็วครับ <coughs> กระตุกแบบนี้ไม่น่าติดหรอ จริงด้วย เหลือเจ็ดเลยเหรอ ผมจะใช้ตั้งแต่เก้าไปสิบนะผมจะไม่ ทิ้งโอกาส โอเค เรียบร้อยครับ เร็วแล้วแปดครับ ผมลืมใช้เมื่อกี้ โอ้ให้ตายเถอะ ยากจุง โอเค สิบได้ยัง เหลือยี่สิบห้า เอ็ม แล้วอะ โอ้โห ผมว่ายากจริงแล้วแต่วันวะ วันง่ายก็ใช้เงินน้อยวันยากก็ไม่ติดเลย โอ้ my god จบจบไป ไฟไม่ขึ้นอ่ะ โอ้ย โอเค หาตังค์กันผมมี อยู่ไหนวะนี่ยี่สิบเอ็ด ได้สักกี่เอ็มเงินหมดเลยเหลือสิบเอ็ดล้าน ตียากจริงเลย แล้วเงินก็ไม่มีด้วย อี พี หน้าต้องมาทำคลิปเปิดแคปซูลแล้วล่ะจะได้เก็บตังค์ ผมจะเล่นอีกแค่นี้พอนะอีกแค่ห้าสิบหกสิบเอ็มนี่พอละ ถ้าไม่ติดก็ถือว่ามันไม่ให้ละช่างมัน โอเค เราจะแค่สิบไปสิบเอ็ดพอ จะไม่เอาเก้าไปสิบละ ไปติดละจบ เย่ วันนี้ตียากนะ มากๆ เอาผมลืม ยาก สิบ อืม แม่งเอ่ย อ่ะสิบ โอ้ สามเนี่ย เก้าสิบสิบเอ็ด อ่าเก้า สิบ เชี่ยยากชิบหาย โอ้ มันหมดตูดแล้ว ไม่มีตังค์แล้วครับ โอ้โห โอ้ เชี่ยมันยากจริงกว่านี้ ห้าล้านสุดท้าย โอเค โอ้ไม่ยังแตกอีก <coughs> อ่าจริงๆเราควรจะไม่ยอมนะ เราไม่ยอมเลย สักหน่อย มีอะไรไม่ได้เงินบ้างวะ ซื้อได้ปะ <laughs> อันนี้ไม่ได้เงินใช่ไหม ได้กรอบตีบอกใหญ่ด้วย แล้วก็ได้ไปบับ อ่ะสามสิบลูกสามสิบลูก จังหวะนี้มันต้องมันต้องติดได้แล้ว มันนานเกินไป มีโอกาสลุ้นเงินถึงกี่บาทไม่บอก ได้เงินน้อยจุง ได้เงินน้อยจุง ไม่ค่อยดีละ พอละ เราจะตีแค่นี้ผมพอไม่ติดก็ถือว่าดวงไม่มีจริงๆ ไปเว้ย เก้า สวยสิบ สิบเอ็ดครับ เย่ เก้าอีกครั้งครับ เจ็ดครับตั้งแต่เจ็ดนะครับ แปดครับ เก้าครับ สิบครับ yes ไอ้เฮียตีสดติดพ่อมตาย ตีธรรมดาไม่ติดเวรกรรมจริง เป็นไงล่ะคนของการไม่ยอมเพ ในวันนี้ผมจะมาวิ่ง สองร้อยแปดสิบนะ นี่ก่อนจะได้เอารถมาวิ่ง เสียเวลาจริงๆดูรถสิ สิบเอ็ดแล้วอ่ะทุกคน เท่ปะ อ๋อ ถ้าไม่มีสายฟ้าบนหัวน่าจะเท่กว่านี้ วันนี้ผมว่าผมจะผ่านนะ วันก่อนรถพยศนิดนึงแตกเลย เอ๊ะผมจะตั้งใจวิ่งให้ผ่าน ให้รถคันไหนวิ่งผ่านแสดงว่ารถคันนั้นดี อืม โอเค let's go เสียงอะไรวะ เสียงบัฟหมดเหรอ มันคือเสียงอะไร ปั๊บหมดเหรอวะ เอ๊ะมันขึ้นไม่หยุดเลย เสียงดูน่ารำคาญจัง โอ๊ยชิบหายแล้ว ตรงนี้นับว่าเป็นจุดพลาดเหมือนกันนะ ไม่น่ากดตัว A เลยอ่ะน่าจะเบรก เฮ้ยเสียงคืออะไรวะ เสียงเมารถเหรอ แล้วผมจะไปปิดก็ไม่ได้ด้วยนะ โคตรน่ารำคาญ ถามจริงคือเสียงอะไรวะ หรือว่ามาดีอะ เสียงมันมาตอนที่ผมกดบูทเว้ย ถ้าผมไม่กดบูทไม่มี ข้างหน้านั่นโอเคเดี๋ยว เพราะว่าน่าจะเสียงเกมบั๊กแหละ แม่งเลยน่ารำคาญมากๆผมปิดเสียงแม่งเลย สวยอยู่ยังสวยอยู่ หกวิอ่ะ สาม โอ๊ยเชี่ย เชี่ยโอ้โหขับเฮียอะไรวะเนี่ย มันคือเสียงอะไรวะ แป๊บนึง แล้วเมื่อไหร่มึงจะลงจากรถอ่ะ อีกรอบไหมอีกรอบ ผมขอลองแบบ มันคือเสียงอะไร ไม่เห็นมีเลย เดี๋ยวผมเข้าใจไปเองวะเอาใหม่เอาใหม่ เมื่อกี้พลาดนิดนึงว่ะถ้าถึงตรงนั้นเราต้อง เราต้องเบรกนะเข้าใจไหมเบรก กลับหลัง โอเค let's go ตอนนี้ผ่านแน่ มันมีเสียงเดียวอะ มันเป็นเสียงเพราะ เอ็น พี ซี ตัวนี้ เดี๋ยวมันเป็นผลมาจากการบั๊กของตัวละครที่อยู่ใต้ท้องรถ รอบนี้เราจะไม่พลาดเด็ดขาด สวย เพราะรอบนี้เราโอเคว่ะ โอเคมากเพราะว่าเราเพิ่งเริ่ม อู้ รอด แล้วรถเรามันดันวิ่งสามร้อยแปดสิบพอดีนะ ไอ้รอบนี้ไหว ถ้าไม่พลาดโง่ๆนะ แม่งเลยกระโดดมาชนกันอีก ดวงคน จะชนกัน เออเหลือสี่พัน โอ้ไม่นะ อู้รอดได้ไงวะ ไอ้เราต้อง เบรกเราจะไม่กดตัวเองละ กดตัวเอดีกว่า เราต้องกลับไปเชียร์รถฝั่งนี้ เจ็ดวิ โอ้เชี่ย โอ้ my god ไม่มีรถที่เฉียวด้วย เชี่ยเอ้ยไม่ผ่าน ผมไม่ผ่านอีกแล้วอะ ผมอ่อนอะ โอ้ไม่นะ โอ้ไม่นะโอ้ไม่นะ โอเคช่างมัน เชี่ยไม่ผ่านอีกแล้ว โอเคช่างมัน อี พี หน้าค่อยมา ตามล่ามันกันต่อ ถือว่าเราเล่นไปสองรอบแล้ว เราใช้เยอะแล้ว โอเคทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ แล้วคดีไม่ดีฮะทุกคนอย่าไปใช้เลย ไม่ ไม่ผ่าน โอเค รอเล่นนะ ผมออนเอง เจอกันใหม่คลิปหน้าโทรดีไปแล้วบายครับ